ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้พี่หมอกลับมาแล้วนะบางคนบอกว่าพี่หมอหายไปไหนมานานเลยบอกว่าไปสอบทนายมานะฮะเป็นทนายภาคปฏิบัตินะในรุ่น60นะครับก็ถ้าเกิดว่าสอบผ่านรอบนี้พี่หมอก็จะได้เป็นทนายความแล้วนะครับก็เลยหายไปช่วงนึงเพราะว่าไปตั้งใจอ่านหนังสือมานะครับหลังจากนี้ก็จะมาลุยทำในเรื่องของติวกฎหมายกับพี่หมอต่อเลยนะบางคนบอกเอ้พี่หมอไปเป็นทนายแล้วเนี่ยนะฮะจะไปว่าความจะทิ้งตรงนี้ไหมบอกไม่ทิ้งฮะเพราะว่าอันนี้เป็นอุดมการณ์ของพี่หมอที่อยากจะทำให้ครบทุกวิชานะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามกันมาก็ คราวนี้แหละพี่หมอก็จะได้มาเต็มที่กับการติวนิติกันต่อแล้วนะครับซึ่งเราจะมาต่อกันในส่วนของวิชายืมนะก็จะมาขึ้นในส่วนของข้อที่2หลังจากที่ก่อนที่พี่หมอจะไปสอบทนายเนี่ยได้ทำในส่วนของยืมใช้คงรูปนะฮะครบถ้วนไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของยืมใช้สิ้นเปลืองนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยข้อสอบของอาจารย์นะฮะบางครั้งก็ไม่ได้ออกนะฮะตามธงคำตอบเก่าๆนะอาจจะมีการออกแหวกแนวออกข้อสอบแรบ้างก็ต้องพูดให้ครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดในเรื่องของยืมใช้สิ้นเปลืองว่ามีทฤษฎีอย่างไรนะครับและมีข้อแตกต่าง นะฮะจากยืมใช้คงรูปอย่างไรนะครับแล้วจะนำไปสู่ในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะซึ่งการกู้ยืมเงินนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของยืมใช้สิ้นเปลืองเช่นเดียวกันนะครับก็จะพูดเนื้อหาตรงนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าในเรื่องของการยืมใช้สิ้นเปลืองเนี่ยขอบเขตข้อสอบวิชานี้นะฮะที่นานๆจะออกสักครั้งหนึ่งก็คืออาจจะออกตรงๆเลยนะฮะเป็นข้อสอบอธิบายถามความแตกต่างระหว่างยืมใช้คงรูปแล้วก็ยืมใช้สิ้นเปลืองว่าเอ๊ะให้นักศึกษาตอบมานะว่ายืมใช้คงรูปและยืมใช้สิ้นเปลืองเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะกับอีกโจทย์อีกแบบหนึ่งที่พี่หมอเคยเจอก็คือให้ข้อเท็จจริงมาแล้วถามว่าการยืมระหว่างในจนและในรวยเนี่ยก็คือการยืมระหว่างผู้ยืมและผู้ให้ยืมตรงนี้เนี่ยนะฮะ ในความคิดของนักศึกษาเนี่ยเป็นยืมใช้คงรูปหรือเป็นยืมใช้สิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจนะฮะแล้วเราถึงจะตอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบในแนวไหนก็แล้วแต่ซึ่ง ใน part นี้พี่หมอจะมาอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ตัวที่ออกข้อสอบบ่อยกว่าและมากกว่านะครับก็คือในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับซึ่งการกู้ยืมเงินนั้นเดี๋ยวเราลองฟังทฤษฎีของยืมใช้สิ้นเปลืองเราจะรู้เลยว่าการกู้ยืมเงินนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะฮะหรือว่าเป็นภาษาคณิตศาสตร์เขาบอกว่าเป็น subset ของการยืมใช้สิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจกันและในการกู้ยืมเงินนั้นก็จะมีลักษณะพิเศษที่มากกว่าการยืมใช้สิ้นเปลืองทั่วไปก็คือมันจะมีในเรื่องขององค์ประกอบของหลักฐานในการกู้ยืมเงินเช่นในกรณีการกู้ยืมเงินกันมากกว่า 2,000 บาทก็คือตั้งแต่ 2,000 บาท 1 สตางค์ขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็คือ2แบงค์เทาบวกกับอีกเดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีเงินสตางค์เนาะแต่อาจจะอีก1สลึงเนี่ยนะฮะบางคนบอกเอ๊ะพี่หมอ หนูเนี่ยจำไม่ค่อยได้ว่าเอ๊ะตกลงมัน 2,000 ถ้วนนะฮะหรือมากกว่า 2,000 ถึงจะต้องใช้หลักฐานนะฮะบอกเลยฮะให้นึกภาพ2ใบเทาพร้อมกับอะไรฮะเหรียญสลึง1อันถึงจะต้องใช้หลักฐานการกู้ยืมเงินถ้าเป็นแค่2ใบเทาเนี่ยยังไม่ต้องใช้หลักฐานซึ่งตรงนี้เราจะต้องมาพูดกันละเอียดเลยว่าเฮ้ยองค์ประกอบมันมีกี่ข้อแบบไหนถือว่าเป็นหลักฐานโดยชอบใช้อ้างอิงถึงเรื่องของการกู้ยืมเงินได้แบบไหนใช้ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแก้ไขสัญญากู้ยืมเงินโดยเฉพาะ ในเรื่องของที่ข้อสอบชอบออกนะฮะจะเป็นในเรื่องของการเขียนกันมาเรียบร้อยเซ็นกันมาเรียบร้อยแต่เว้นในส่วนของอะไรฮะเว้นในส่วนของตัวเลขนะเว้นในส่วนของตัวเลขซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่หมอเองเนี่ยนะฮะสมัยที่จบหมอใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีความรู้กฎหมายเคยเจอเหมือนกันนะ มีคนมาให้กู้เงิน ไม่ใช่ให้กู้เงินมีคนมาขอยืมเงินเรานะครับแล้วก็บอกว่าหมอพี่เซ็นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หมอเติมตัวเลขเอาเลยนะ หมอเติมตัวเลขเอาเลยว่างั้นนะฮะโอ้มารู้ที่หลังนี่เจ็บปวดนะฮะแหมเราก็นึกว่าเป็นรุ่นพี่ที่ไว้ใจกันได้นะฮะปรากฏว่าในกรณีที่ว่ามันมีการเซ็นชื่อมีตัวหนังสือมีอะไรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะแต่ไม่มีตัวเลขเนี่ยเช่นให้เราไปเติมเองว่ายืมเงินกัน 100,000 200,000 อย่างเงี้ยนะฮะไอ้แบบนี้เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยมันถือว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงินปลอมนะซึ่งไม่สามารถที่จะอ้างอิงเอาไปฟ้องร้องอะไรได้โอ้โหเป็นไงฮะเราเจออย่างนี้นี่เรียกได้ว่าไม่มีความรู้กฎหมายเนี่ยนะฮะแล้วมารู้ที่หลังนี่เสียวสันหลังวาบเลยนะฮะว่าโอ้โห นี่หรือนะฮะคนที่ไว้ใจอะไรอย่างนั้นนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการแก้ไขสัญญากู้ยืมเงินซึ่งจะมี2อย่างก็คือเว้นช่องว่างไว้แล้วให้เติมตัวเลขเองว่า 100,000 อ่ะอันนี้แบบหนึ่งเป็นอย่างไรตามผลของกฎหมายซึ่งพี่หมอได้สปอยไปแล้วว่ามันจะมีผลก็คือเป็นสัญญากู้ยืมเงินปลอมซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ได้กับอีกแบบนึงครับยืมเงินกันเท่าไหร่ฮะ 20,000 ฮะ 20,000 แล้วปรากฏว่ามีอะไรฮะมีการเติมตัวเลขข้างหน้าเป็น 120,000 บาทแบบนี้มีผลอย่างไรตรงนี้ข้อสอบก็ชอบออกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการคิดอัตราดอกเบี้ยนะฮะคิดอัตราดอกเบี้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้พี่หมอเขาให้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าคิดเกินล่ะสมมุติว่ากฎหมายบอกว่าให้แค่ 15% ต่อปีปรากฏว่าแหมลูกหนี้เองก็ตามหรือเจ้าหนี้อาจจะแบบเสนอมาเลยเป็นเจ้าหนี้หน้าเลือดบอกเลยของผมนะ 20% ต่อปีนะคุณยอมรับได้หรือเปล่าคุณยอมรับได้ก็กู้คุณยอมรับไม่ได้คุณไม่ต้องกู้ อย่างนี้แบบที่1กับแบบที่2เจ้าหนี้บอกโอ้ไม่ คุณเครดิตไม่ดีอ่ะดอก 15% ผมคำนวณดูแล้วเนี่ยค่าเสี่ยงภัยค่าอะไรของผมเนี่ยนะที่จะเสี่ยงเสียเงินคืนเสียเงินไปเนี่ยไม่ได้เงินคืนเนี่ยนะฮะ ผมดูแล้วผมคิดดอกเบี้ยคุณ 15% ผมไม่คุ้มนะเพราะนั้นผมไม่ให้คุณกู้ลูกหนี้เสนอเลยพี่ หนูให้พี่เลยร้อยละ30ต่อปีเพราะว่าเนื่องจากหนูเครดิตไม่ดีนี่หนูยอมรับหนูเซ็นชื่อเขียนเลยว่าข้าพเจ้าในฐานะลูกหนี้ขอเสนอขอยอมรับนะว่าให้เจ้าหนี้เนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่า 15% ได้แบบนี้ผลทางกฎหมายจะเป็นอย่างไรนะซึ่งข้อสอบก็ชอบออกด้วยนะครับก็คือมันก็คิดได้หลายแบบ1สามารถคิดได้2ไอตัวไออะไรนะดอกเบี้ยนั้นให้ปรับมาเหลือแค่ 15% 3ดอกเบี้ยนั้นให้ปรับมาเป็น0 บาทเพราะถือว่าขัดกับกฎหมายหรือ4ใช้ไม่ได้ทั้งฉบับเลยใช้ไม่ได้ทั้งต้นทั้งดอกอ่ะเดี๋ยวรอติดตามพี่หมอดูแล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายครับในเรื่องของการใช้เงินคืนนะฮะการใช้เงินคืนเนี่ยอาจจะใช้เป็นเงินสดสมมุติเราไปยืมเงินคนอื่นเข้ามา 100,000 อย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เป็นเงินสด 100,000 บาทนะฮะใช้เป็นทองคำเดี๋ยวนี้ก็มีโอนใช่ไหมหรือว่าตีเช็คใช้ เอามอเตอร์ไซค์ใช้คืนแต่ละแบบเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องของการคืนด้วยเงินสดเนี่ยนะฮะจะต้องมีหลักฐานการใช้เงินคืนหรือว่าการที่ชำระเงินคืนด้วยนะครับก็เดี๋ยวดูมาตราแล้วเดี๋ยวพี่หมอก็จะพาไปดูทีละอันทีละอันแล้วกันนะครับทีนี้ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหลักพื้นฐานของในเรื่องของการยืมใช้สิ้นเปลืองก่อนถ้าใครเนี่ยนะฮะได้ผ่านยืมใช้คงรูปมาแล้วก็จะรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นยืมใช้คงรูปหรือยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นมันก็คือสัญญาที่ประกอบด้วยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะฮะก็คือ1ก็คือตัวผู้ให้ยืมฮะกับ2ก็คือตัวผู้ยืมนะฮะแต่ในกรณีของการยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นนะฮะตัวผู้ให้ยืมนั้นนะฮะ ตกลงที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปให้กับผู้ยืมนะแสดงว่าเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนะฮะมันต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สิน โดยเฉพาะทรัพย์สินนั้นต้องเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปเป็นยังไงพี่หมอใช้ไปหมดไปพี่หมอพูดง่ายๆฮะเมื่อทรัพย์สินไหนก็แล้วแต่ที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยมันหมดเช่นเราใช้เงินหมดไหมหมดใช้ไปหมดไปใช่ไหมเราใช้ข้าวสารเรากินข้าวเนี่ยนะซื้อเอาข้าวสารมา1กระสอบเนี่ยเราหุงกินทุกวันหมดไหมหมดเรายืมเราซื้อน้ำตาลเนี่ยเรามีน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเนี่ยใช้ไปหมดไปไหมบอกหมดนะฮะเพราะฉะนั้น ทรัพย์สินไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ไปหมดไปเนี่ยนะฮะแบบนี้เนี่ยก็เข้าองค์ประกอบของ ในเรื่องของการยืมใช้สิ้นเปลืองซึ่งตัวผู้ให้ยืมนั้นจะต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปให้กับตัวผู้ยืมเมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สินนั้นแล้วเมื่อสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองสิ้นสุดแล้วไม่ใช่ขออภัยสมบูรณ์แล้วเนี่ยและมีการส่งมอบทรัพย์สินให้กับผู้ยืมเรียบร้อยแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์นั้นจะต้องถูกโอนจากผู้ให้ยืมไปสู่ผู้ยืมนะพี่หมอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสมมติ มีคนมายืมเงินพี่หมอเนี่ยนะฮะ 1,000 บาทพี่หมอก็ให้เงินเข้าไปส่งไปเอาไปเลยนะถามว่าณตอนเนี้ยไอ้แบงค์พันหนึ่งใบเทาเนี่ยนะฮะซึ่งแต่ก่อนเป็นของพี่หมอเนี่ยแล้วพอพี่หมอให้ในกอเนี่ยยืมไปเนี่ยถามว่าพอพี่หมอส่งมอบสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองตัวเนี้ยมัน สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยถามว่า1ใบเทาตรงเนี้ยเป็นของผู้ยืมเป็นของในกอซึ่งเป็นผู้ยืมหรือยังบอกว่าเป็นแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะมันเป็นยืมใช้สิ้นเปลืองไงพอยืมใช้สิ้นเปลืองเนี่ยมันต้องเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับในทรัพย์สินให้กับตัวผู้ยืมเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไป นะฮะมันไม่ได้เหมือนยืมใช้คงรูปที่เรายืมรถเรายืมบ้านเนี่ยใช้ไปมันก็ยังอยู่ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัวผู้ยืมผู้ยืมจะใช้ได้ไหมบอกไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทรัพย์สินนั้นมันใช้ไปหมดไปเกิดสมมุติว่าไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัวผู้ยืมนึกภาพนะ สมมุติ1ใบเทาตรงเนี้ยพี่หมอไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัวในกอซึ่งเป็นผู้ยืมเนี่ยแล้วผู้ยืมเกิดเอาเงิน 1,000 บาทของพี่หมอเนี่ยไปซื้อกาแฟนะฮะหรือไปซื้ออะไรก็แล้วแต่ แล้วเอา1ใบเทาตัวนี้ให้กับตัวร้านค้าเนี่ยถามว่าถ้ากรรมสิทธิ์ตรงเนี้ยแบงค์พันตรงเนี้ยนะฮะไม่ถูกโอนไปตัวสู่ตัวผู้ยืมเนี่ยนะฮะแล้วผู้ยืมใช้ไปเนี่ยนะฮะถามว่าผู้ยืมเนี่ยจะเอา1ใบเทาตรงไหนมาคืนพี่หมอบอกเอาคืนไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะกรรมสิทธิ์นั้นไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเงื่อนไขพิเศษของยืมใช้สิ้นเปลืองซึ่งจะไม่เหมือนกับยืมใช้คงรูปก็คือว่า1 มันจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ยืมหรือวัตถุที่ยืมนั้นนะจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไป และสองเงื่อนไขในการยืมนั้นผู้อะไรฮะ <coughs> ผู้ให้ยืมนั้นจะต้องเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัวผู้ยืมนะถ้าไม่โอนกรรมสิทธิ์ก็ไม่ใช่ยืมใช้สิ้นเปลืองสมมุติพี่หมอเปลี่ยนข้อเท็จจริงใหม่ว่า พี่หมอเนี่ยนะฮะให้น้องปราดน้องปราดอีกแล้วเป็น FC ขออภัยนะใช้ชื่อบ่อยนะฮะ <laughs> หวังว่าคงไม่มาฟ้องพี่หมอนะเพราะว่า <laughs> ไม่เข้าองค์ประกอบในเรื่องของหมิ่นประมาทเพราะนั้นน้องปราดคงไม่ว่าพี่หมอนะฮะ <laughs> สมมติว่าพี่หมอเนี่ยให้แบงค์พันเนี่ยหนึ่งใบเทาของพี่หมอเนี่ยนะให้กับน้องปราดเนี่ยยืมไป แต่ว่าแบงค์พันของพี่หมอเนี่ยมันเกิดเป็นแบงค์พันที่เรียกได้ว่าโอ้โห เลขมันสวยมากปาดนะเลขเนี่ยเป็นไงฮะ999999นะฮะแล้วเป็นแบงค์พันที่แบบผลิตมาแค่100ใบอะแล้วดันเป็น serial number ที่สวยมากด้วย ปาดบอกโอ้พี่หมอผมอยากเอาไปโชว์จังเลยอย่างเงี้ยนะพี่หมอบอกได้เลยปาดในฐานะที่น้องเป็นศิษย์รักของพี่เนี่ยพี่ให้ยืมนะแต่พี่ให้ยืมแบบยืมใช้คงรูปนะเว้ยหมายความว่าไงแบงค์พันเนี่ยพี่หมอไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ปราดนะแต่พี่หมอให้ยืมใช้ตามนิยามของยืมใช้คงรูปเฉยหมายความว่าพอเองใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปาดเองจะต้องเอาแบงค์พัน serial number 9999ซึ่งผลิตแค่100ใบ ในประเทศเนี่ยต้องมาคืนพี่แบบนี้ถามว่าเป็นยืมใช้สิ้นเปลืองหรือยืมใช้คงรูปตอบว่าเป็นการยืมใช้ อะไรฮะยืมใช้คงรูปเพราะว่าอะไรเพราะตัวผู้ให้ยืมคือพี่หมอไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินคือ1ใบเทา serial number 9999ให้กับน้องปราด นะฮะแบบนี้จะไม่เข้านิยามของยืมใช้สิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นดูให้ดีว่ายืมไอ้ตัวที่ข้อเท็จจริงบอกนั้นเป็นยืมใช้สิ้นเปลืองหรือยืมใช้คงรูปด้วยเงื่อนไขข้อที่1ทรัพย์สินที่ให้ยืมนั้นต้องเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไป2ตัวผู้ให้ยืมนั้นจะต้องตกลงที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตรงนั้นให้กับตัวผู้ยืมและ3ผู้ยืมนั้นก็ตกลงที่จะคืนทรัพย์สินประเภทชนิดและปริมาณเดียวกันให้กับผู้ยืมแทนทรัพย์สินที่ยืมไปคำถามคือว่าเอ๊ะพี่หมอแล้วทำไมไม่เห็นเหมือนยืมใช้คงรูปเลยที่ว่าให้คืนทรัพย์สินนั้นนะถ้ายืมใช้คงรูปตามนิยามบอกว่าให้คืนทรัพย์สินที่ยืมนั้นถามว่าแล้วทำไมอันนี้ไม่ให้คืนทรัพย์สินที่ให้ยืมนั้นล่ะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เหมือนมีคนมายืมข้าวเราเหมือนมีคนมายืมน้ำตาลเราไปประกอบอาหารเนี่ยถามว่าพอเขาใช้ไปปุ๊บมันเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปมันหมดไปแล้วเอาไปทำน่ะไอ้ข้าวเหนียวมูนเรียบร้อยข้าวเหนียวทุเรียนอะไรเรียบร้อยนะฮะ ถามว่าจะเอาข้าวเหนียวอันนั้นกับน้ำตาลอันนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งทำข้าวเหนียวทุเรียนไปแล้วเนี่ยนะเอามาคืนได้ไหมบอกเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นการยืมใช้สิ้นเปลืองเอาเงินเนี่ย 20,000 เนี่ยให้น้องปราดยืมไปเนี่ย ถามว่าปราดก็เอาไปซื้อข้าวซื้อของใช่ไหมถึงเวลาปราดอาจจะได้เงินเดือนมาอะไรเงี้ยปราดก็เอาเงินมาคืนพี่แต่ถามว่ามันเป็น20ใบเทาหรือ 20,000 เดียวกับที่พี่หมอให้ยืมตรงนั้นไปไหมบอกไม่ใช่แต่มันเป็นประเภทชนิดและปริมาณเดียวกันนะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือนิยามของยืมใช้สิ้นเปลืองซึ่งจะไม่เหมือนกับยืมใช้คงรูปพี่หมอขออนุญาตเว่นเวอร์นิดนึงนะเพราะว่าจะได้เห็นภาพกันนะ อ่ะทีนี้ในองค์ประกอบของการยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นนะฮะก็อย่างที่บอกไปต้องประกอบด้วยคู่กรณี2ฝ่ายคือตัวผู้ให้ยืมและก็ตัวผู้ยืมนะฮะผู้ให้ยืมนั้นตกลงที่จะให้ยืมทรัพย์สินชนิดที่ใช้ไปหมดไปนะฮะและตกลงที่จะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปนั้นให้กับตัวผู้ยืมและผู้ยืมนั้นก็ตกลงที่จะคืนทรัพย์สินที่เป็นประเภทชนิดและปริมาณเดียวกันให้กับผู้ยืมแทนทรัพย์สินที่ยืมแสดงว่าไม่ได้คืนทรัพย์สินอันเดียวกันใช่ไหมบอกใช่นะฮะความสมบูรณ์ของสัญญานั้นอันนี้เหมือนกับยืมใช้คงรูปเลยก็คือย่อมสมบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมนะย่อมสมบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมอย่างพี่หมอเนี่ยเพิ่งไปสอบทนายความมาเนี่ยถ้าเป็นสัญญากู้ยืมเงินเลยเนี่ยนะฮะ อย่างหนึ่งที่จะต้องเขียนบรรยายไว้เลยเนี่ยในคำฟ้องเนี่ยก็คือว่าจำเลยหรือว่าตัวผู้ที่ถูกฟ้องเนี่ยนะฮะก็คือจำเลยเนี่ย ได้ รับเงินกู้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะฮะครบถ้วนเรียบร้อยแล้วในวันทำสัญญาเพราะว่าอะไรฮะมันเป็นการแสดงถึงความสมบูรณ์ของสัญญาเพราะว่าอะไรฮะสัญญา กู้ยืมเงินเป็นส่วนหนึ่งของสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองและสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นสัญญาย่อมสมบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สินที่ให้ยืมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีการส่งมอบเป็นไงฮะสัญญาก็ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น keyword หนึ่งก็คือว่าในเรื่องของสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองไม่ว่าจะยืมเงินยืมข้าวยืมน้ำตาลยืมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมเพราะฉะนั้น ต่อให้มีการทำหนังสือสัญญาต่อให้มีการอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อไม่มีการส่งมอบทรัพย์สินนั้นจะถือว่าสัญญานี้สมบูรณ์ได้ไหมต้องตอบว่าไม่ได้ก็จะกลายเป็นโมฆะไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือนิยามตามมาตรา650ที่บอกไว้ว่าอันว่ายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นฮะคือสัญญาที่ผู้ให้ยืมฮะโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ใช้ไปหมดไปหรือว่าใช้ไปสิ้นไปนะฮะมีเป็นปริมาณมีกำหนดให้กับผู้ยืมนะและผู้ยืมนั้นตกลงที่จะคืนทรัพย์สินประเภทชนิดและปริมาณเช่นเดียวกันแทนทรัพย์สินที่ให้ยืมนั้นฟังภาษากฎหมายอาจจะงงแต่ถ้าเกิดฟังที่พี่หมออธิบายเมื่อสักครู่นี้พร้อมยกตัวอย่างก็จะเข้าใจมากขึ้นและในวรรค2ก็บอกไว้ว่า สัญญานี้ย่อมบริบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สินที่ยืมซึ่งตรงนี้นิยามเดียวกับยืมใช้คงรูปเลยนะครับเนาะทีนี้ตัวผู้ให้ยืมนะฮะอย่างที่พี่หมอบอกว่าตกลงที่จะให้ยืมทรัพย์สินชนิดที่ใช้ไปหมดไปหรือใช้ไปสิ้นไปเนี่ยนะครับและโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ให้ยืมนั้นให้กับตัวผู้ยืมนะให้กับตัวผู้ยืมจะมีนิยามแฝงอยู่2เรื่องด้วยกัน1ก็คือเป็นสัญญาที่โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนั้นให้กับตัวผู้ยืมและ2ซึ่งจะ opposite หรือตรงกันข้ามกับสัญญายืมใช้คงรูปคือสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นเนื่องจากบทนิยามของยืมใช้สิ้นเปลืองไม่ได้กำหนดว่าเป็นการยืมใช้ได้เปล่าแต่ว่าถ้าเป็นยืมใช้คงรูปจะสังเกตเห็นว่ามันจะบอกเลยว่าในการยืมใช้คงรูปนั้นห้ามคิดเลยฮะค่าตอบแทนของการยืมแต่ในขณะเดียวกันยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นเป็นสัญญาที่สามารถที่จะคิดค่าตอบแทนกันได้เช่นมีคนมายืมเงินพี่หมอมีคนมายืมน้ำตาลมายืมข้าวพี่หมอเนี่ยพี่หมอบอกเอ้ยให้ยืมได้นะข้าวสาร1กระสอบแต่ว่าคิดค่าตอบแทนที่ 1,000 บาทอ่ะอย่างนี้สามารถคิดได้แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมายืมใช้คงรูปพี่หมอมายืมรถพี่หมอเนี่ยนะ พี่หมออยากขับบิ๊กไบค์พี่หมอจังเลยนะฮะขอยืมสัก3วันบอกเอาไปเลยน้องนะฮะแต่แล้วพี่หมอจะบอกว่านั้นพี่หมอขออนุญาตคิดค่ายืมใช้คงรูปจากน้องเนี่ย 2,000 บาทได้ไหมบอกไม่ได้เพราะถ้าเกิดคิดก็จะไม่ใช่ยืมใช้คงรูปก็จะกลายเป็นสัญญาเช่าทรัพย์ไปนั่นเองนะครับทีนี้มาดูนิยามในส่วนของ 2.1 ที่ว่าเป็นสัญญาที่โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนั้นให้กับตัวผู้ยืมนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมีนิยามแฝงอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ทรัพย์สินที่ยืมนะได้ส่งมอบให้กับตัวผู้ยืมแล้วกรรมสิทธิ์ย่อมโอนไปสู่ผู้ยืมถูกไหมตอนนี้ผู้ยืมก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วเพราะนั้นเมื่อเกิดความพินาศวาตภัยนะฮะ แห่งทรัพย์สินนะฮะความพินาศหรือว่าความวิบัตินั้นย่อมตกกับตัวเจ้าของก็คือตัวผู้ยืมเนื่องจากว่าอะไรฮะเพราะว่าผู้ยืมนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าของมีกรรมสิทธิ์แล้วเนื่องจากสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นกรรมสิทธิ์จะถูกโอนไปสู่ใครฮะผู้ยืมนั่นเองนะครับเนาะ เช่นรวยให้จนยืมข้าวสาร1กระสอบฮะแล้วรวยได้ส่งมอบข้าวสารให้กับจนแล้วนะครับหลังจากรวยเนี่ยให้จนยืมแล้วกรรมสิทธิ์ของข้าวสารย่อมโอนไปที่นายจนซึ่งเป็นผู้ยืมนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากที่จนยืมไปแล้วเกิดฟ้าผ่าข้าวสาร1กระสอบนั้นความเสียหายหรือความวิบัตินะฮะความพินาศนั้นย่อมตกกับจนซึ่งเป็นผู้ยืมนะฮะเนื่องจากว่ากรรมสิทธิ์นั้นถูกโอนไปสู่ใครฮะสู่ผู้ยืมเรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งจะแตกต่างกับในส่วนของยืมใช้คงรูปซึ่งพี่หมอคงไม่พูดซ้ำแล้วนะลองไปกลับดูนิยามกันได้นะครับนะเพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจนก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องคืนข้าวสาร1กระสอบให้กับรวยนะครับและก็อาจจะต้องเสียค่าตอบแทนในการยืมข้าวสารให้กับรวยด้วยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในการที่รวยเนี่ยให้จนยืมข้าวสาร1กระสอบนั้นและได้ส่งมอบสัญญามันได้ บริบูรณ์หรือสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีการคิดค่าตอบแทนกันนะฮะตรงนี้ตัวในจนซึ่งเป็นผู้ยืมจะมาบอกว่าเอ้ยผมยังไม่ได้ใช้ข้าวสารเลยข้าวสารมันเสียไปก่อนมันโดนฟ้าผ่าไปก่อนเนี่ยนะฮะ ปฏิเสธที่จะคืนข้าวสารหรือปฏิเสธที่จะ จ่ายค่าตอบแทนให้กับนายรวยเนี่ยย่อมทำไม่ได้นะครับและอีกข้อหนึ่งครับตัวผู้ที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ย่อมไม่สามารถที่จะให้ยืมใช้สิ้นเปลืองได้เนื่องจากอะไรฮะจะยืมใช้สิ้นเปลืองได้นะฮะตัวผู้ให้ยืมจะต้องมีกรรมสิทธิ์ซะก่อนนะถึงจะสามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัวผู้ยืมได้ถูกไหมถ้าตัวเจ้าของตัวผู้ให้ยืมเนี่ยยังไม่เป็นเจ้าของยังไม่มีกรรมสิทธิ์เนี่ยแล้วจะสามารถไปโอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัวผู้ยืมได้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างเขาบอกว่า ข้าวสารเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวในรวยปรากฏว่าในหล่อเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างของในรวยเนี่ยสงสารในจนก็เลยให้ในจนเนี่ยนะฮะยืมข้าวสารของในรวยโดยที่ในรวยเนี่ยไม่ได้ยินยอมอะไรแต่อย่างใดแล้วฮะ <laughs> นะฮะไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้เป็นตัวการกันแล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในหล่อผู้ที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ในข้าวสารเนี่ยย่อมไม่สามารถที่จะให้ในจนเนี่ยยืมข้าวสารได้เกิดมีการให้ยงให้ยืมกันไปสัญญายืมตรงนั้นก็เป็นโมฆะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในหล่อเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะให้ยืมได้ไปฝ่าฝืนกฎหมายก็เป็นโมฆะนะฮะและอย่างที่2ครับสัญญานั้นเป็นสัญญาที่มีค่าตอบแทนได้แต่จะคิดหรือไม่คิดก็ได้จะให้ยืมฟรีก็ได้เหมือนเราไปกู้เงินอะ เหมือนมีคนไปยืมเงินเราอะนะฮะขอกินน้ำนะฮะ คิดง่ายๆเหมือนมีคนมายืมเงินเรา แบบพี่หมอยืมสัก10,000นะ ถ้าเรามองเอ้ยคนนี้มันสนิทกับเราอะ เราก็บอกเอ้ยได้นะน้องแต่ต้องเอามาคืนนะแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยพี่ไม่คิดก็คือไม่คิดค่าตอบแทน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆมีคนมายืมเงินพี่หมอโอ้เรารู้แล้วไอ้คนนี้มันรวยนะแต่มันแค่หมุนเงินไม่ทันบอกพี่หมอยืมเงินสัก10,000ดีบอกได้นะขอดอกสัก 10% ต่อปีแล้วกันอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะคิดค่าตอบแทนหรือไม่คิดก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับเนาะอย่างไรก็แล้วแต่อย่าให้โจทย์หลอกนะฮะถึงแม้ว่าสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นเป็นสัญญาที่สามารถคิดค่าตอบแทนได้แต่ตรงนี้ไม่เข้านิยามของยืมสัญญาต่างตอบแทนนะสัญญาต่างตอบแทนเป็นอย่างไรลองไปฟังในเรื่องของนิติกรรมและสัญญาได้นะจ๊ะนะ โอเคพี่หมอไปเร็วๆแล้วกันเริ่มจะเว่นเวอร์นะครับสุดท้ายครับวัตถุแห่งสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองนั้นจะต้องเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปสิ้นไปก็คือใช้ไปแล้วหมดไปจากเราเช่น ถ้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเรายืมรถคนอื่นมาขับเนี่ยหรือว่ายืมบ้านคนอื่นมาอยู่เนี่ยถามว่ามันจะใช้ไปหมดไปได้ไหมบอกไม่ได้มันก็อยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอสังหาริมทรัพย์จึงไม่สามารถเป็นวัตถุแห่งการยืมใช้สิ้นเปลืองได้แต่ถ้าสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะแบ่งเป็น2กรณี1ก็คือกรณีที่ใช้ไปแล้วไม่สิ้นไปแบบนี้ก็เป็นยืมใช้สิ้นเปลืองไม่ได้เช่นเดียวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะแต่ถ้าเกิดใช้ไปแล้วสิ้นไปแบบนี้ถึงจะเป็นยืมใช้สิ้นเปลืองได้เช่น สังหาริมทรัพย์บางอย่างเนี่ยนะฮะสังหาริมทรัพย์บางอย่างอย่างเช่นนาฬิกาเนี่ยนาฬิกายืมเพื่อนเนี่ยนะ <laughs> นาฬิกายืมเพื่อนเนี่ยถามว่านาฬิกาตรงเนี้ยนะฮะ มันเป็นวัตถุมันเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปสิ้นไปไหมมีใครแบบใส่นาฬิกาหนึ่งครั้งนาฬิกามารายหายสูญไหมบอกไม่มีเพราะฉะนั้น สังหาริมทรัพย์ที่เป็นนาฬิกาเนี่ยเป็นสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ไปแล้วไม่สิ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นยืมใช้สิ้นเปลืองไม่ได้แต่ถ้าเกิดข้าวสารเงินข้าวเนี่ยนะฮะน้ำตาลเนี่ยนะมันยืมใช้สิ้นเปลืองได้เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินหรือเป็นสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ไปแล้วก็สิ้นไปหรือหมดไปจากเรานั่นเองนะครับนะตัวอย่างก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ มันมีตัวอย่างอยู่ข้อหนึ่งพี่หมอว่าน่าสนใจดีคือทรัพย์สินบางอย่างนั้นเป็นได้ทั้งสัญญายืมใช้คงรูปและก็ยืมใช้สิ้นเปลืองขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ ตามตัวอย่างในหนังสือเนี่ยมันมีตัวอย่างหนึ่งพี่หมอว่าน่าสนใจดีนะครับเนาะก็คือ ในเรื่องของหลังคาสังกะสีและแผ่นไม้อัดนะฮะเขาบอกว่านายจนเนี่ยนะฮะยืมหลังคาสังกะสีและแผ่นไม้อัดจากนายรวยนะฮะ2แผ่นนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่านายจนเนี่ยนะฮะยืมไปทำโรงลิเกชั่วคราว2วันเนี่ยนะฮะ ตรงเนี้ยมีเจตนาที่จะส่งคืนคือสัญญาไอตัววัตถุแห่งอะไรนะฮะวัตถุแห่งสัญญายืมเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่ได้เป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปสิ้นไปคือไอ้หลังคาสังกะสีแล้วก็แผ่นไม้อัดตรงเนี้ยนะฮะเขายืมไปเพื่อทำโรงลิเกชั่วคราวพอเขาทำเสร็จเขาก็ถอนออกมาดึงออกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่ ตัวทรัพย์สินนะหรือว่า ตัวทรัพย์ที่มันใช้ไปแล้วสิ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสัญญายืมใช้คงรูปแต่ถ้าเกิดว่าในจนเนี่ยนะฮะยืมไปสร้างหลังคาบ้านเนื่องจากสังกะสีไม่พอเนี่ยนะฮะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ใช้ไปสิ้นไปไม่มีเจตนาที่จะส่งคืนแบบนี้ก็เป็นยืมใช้สิ้นเปลืองนะครับนะอ่ะสุดท้ายครับหน้าที่ของผู้ยืมใช้สิ้นเปลืองนะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบกับยืมใช้คงรูปจะสังเกตเห็นว่ายืมใช้คงรูปมีเยอะเลยนะหน้าที่ในการเสียค่าธรรมเนียมทำสัญญาค่าส่งมอบส่งคืนใช่ไหมหน้าที่ในการใช้สอยเนาะหน้าที่ในเรื่องของอะไรฮะ การดูแลรักษาใช่ไหมหน้าที่ของการ เสียค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่ในขณะเดียวกันของยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นก็มีหน้าที่ในเรื่องของที่เหมือนกันก็คือหน้าที่ในการที่จะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการทำสัญญาและส่งมอบส่งคืนซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของตัวผู้ยืมอย่างเช่น อย่างที่พี่หมอเคยอธิบายไปว่าโอ้ผู้ยืมเนี่ยนะฮะเขาให้ยืมก็บุญแล้วนะฮะจะให้เขามาเสียค่านั้นค่านี้อีกเนี่ยก็กฎหมายก็เลยกำหนดว่าเฮ้ยผู้ยืมเสียไปเถอะนะครับเนาะ อ่ะก็เหมือนยืมใช้คงรูปแต่ก็สามารถที่จะตกลงให้ผู้ให้ยืมเป็นคนเสียได้นะคือเห็นแก่ตัวสุดๆแต่ก็สามารถทำได้นะครับเนาะแล้วก็ 4.2 ครับตัวผู้ยืมนั้นนะฮะจะต้องคืนทรัพย์สินก็เป็นหน้าที่เช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของการคืนทรัพย์สินจะสังเกตเห็นว่ายืมใช้คงรูปก็ต้องคืนยืมใช้สิ้นเปลืองก็ต้องคืนแต่นะ ตัวยืมใช้คงรูปนั้นจะต้องคืนทรัพย์สินที่ยืมเท่านั้น นะฮะจะคืนทรัพย์สินอื่นถึงแม้จะมีปริมาณชนิดแล้วก็ประเภทเดียวกันไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นสามารถยืมคืนทรัพย์สินอื่นได้แต่จะต้องเป็นประเภทชนิดแล้วก็ปริมาณเดียวกันยืมใช้คงรูปฟิกเลยว่าจะต้องคืนทรัพย์สินที่ยืมเท่านั้นเอาอันอื่นมาคืนไม่ได้แต่ถ้ายืมใช้สิ้นเปลืองสามารถคืนอันอื่นได้แต่ต้องประเภทชนิดและปริมาณเดียวกันนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปนะคะเป็นสรุปในเรื่องของยืมใช้คงรูปกับยืมใช้สิ้นเปลืองเนาะเผื่อใครใกล้ๆสอบก็ลองมาดูเนาะในเรื่องของกรรมสิทธิ์ของทรัพย์สินที่ยืมถ้ายืมใช้คงรูปกรรมสิทธิ์ของทรัพย์สินนั้นไม่โอนไปยังผู้ยืมในขณะที่ยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นกรรมสิทธิ์ของทรัพย์สินนั้นโอนไปยังผู้ยืมนะฮะในเรื่องของค่าตอบแทนนั้นยืมใช้คงรูปนั้นเป็นยืมใช้ได้เปล่านะคิดค่าตอบแทนไม่ได้แต่ในขณะที่ยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นจะคิดหรือไม่คิดก็ได้นะครับในการคืนทรัพย์สินนั้นยืมใช้คงรูปจะต้องคืนทรัพย์สินที่ยืมเท่านั้นอันนั้นเท่านั้นถ้ารถทะเบียน1234ก็ต้องคืนทะเบียน1234จะมาคืนทะเบียน4567ไม่ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> ยืมใช้สิ้นเปลืองนั้นคืนทรัพย์สินอื่นได้นะยืมเงินพี่หมอไป 1,000 บาทแบงค์พันใบนี้ไปจะเอาแบงค์พันใบไหนมาคืนพี่หมอพี่หมอก็ไม่ว่าหรอกให้มันสามารถที่จะใช้จ่ายได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ต้องประเภทชนิดและปริมาณเดียวกันนะครับหน้าที่ของตัวผู้ยืมที่เหมือนกันคือค่าเสียธรรมเนียมค่าส่งมอบส่งคืนและการคืนทรัพย์สินแต่อาจจะมีรายละเอียดในการคืนที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะอันนี้คือในสิ่งที่เหมือนกันแต่ยืมใช้คงรูปนั้นจะมีหน้าที่ในเรื่องการใช้สอยสงวนรักษาแล้วก็เสียค่าบำรุงที่มากกว่ายืมใช้สิ้นเปลืองนะฮะในเรื่องของสัญญานะฮะนี่คือจะเหมือนกันก็คือมีสัญญา2ฝ่ายแล้วก็สัญญาย่อมบริบูรณ์เมื่อส่งมอบทรัพย์สินอันนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าโจทย์ถามว่าเอ๊ะจงอธิบายว่ายืมใช้คงรูปและยืมใช้สิ้นเปลืองเนี่ยนะฮะมันต่างกันอย่างไร มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรก็ต้องตอบว่าเหมือนคือ1เป็นสัญญาที่ประกอบด้วย2ฝ่ายคือผู้ยืมและผู้ให้ยืม2ที่เหมือนกันก็คือสัญญาย่อมบริบูรณ์เมื่อมีการส่งมอบทรัพย์สิน3นะฮะ หน้าที่ของผู้ยืมครับนะฮะคือตัวยืมใช้คงรูปและยืมใช้สิ้นเปลืองเนี่ยนะฮะจะต้องมีหน้าที่ในการเสียค่าธรรมเนียมค่าส่งมอบส่งคืนเหมือนกันแล้วก็ต้องส่งคืนทรัพย์สินที่ยืมเหมือนกันแต่แตกต่างในรายละเอียดนิดหน่อยนะครับอาจารย์ครับนะฮะก็คือถ้ายืมใช้คงรูปต้องคืนทรัพย์สินที่ยืมเท่านั้นยืมใช้สิ้นเปลืองคืนทรัพย์สินอื่นได้แต่ในประเภทชนิดและปริมาณเดียวกันส่วนที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของกรรมสิทธิ์และค่าตอบแทนครับพี่แล้วก็ยกตัวอย่างไปนะครับทางนี้ก็ได้คะแนนแน่นอนนะครับ part นี้จะยาวนิดนึงนะพี่หมอก็เสียงแหบเลยนะฮะมันไปหน่อย <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอนะครับเดี๋ยวใน part หน้าพี่หมอก็จะพามาดูในเรื่องของสัญญากู้ยืมเงินกันนะครับว่าโอ้มีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับซึ่งตรงเนี้ยอยากให้รู้อยากให้จำเพราะว่า มีประโยชน์มากในการในชีวิตประจำวันนะบางคนนี่เป็นทนายความเนี่ยโอ้รับว่าแต่กู้ยืมเงินนี่ก็สบายแล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ละเอียดเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เรายังไม่จบนิติศาสตร์เลยนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่หมอได้นะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนพี่หมอได้โดยการกดระบบสมาชิกนะครับแล้วก็อุดหนุนชีทพี่หมอได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนด้วยนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ